ใหม่จะมีแบบทวีตใหม่เล่น twitter เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะทวีตบอกว่าเฮ้ยดีใจอ่ะมีแฟนแล้วแต่ขอไปตามหาก่อนนะว่าหน้าตาเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก้าวปะคะเขาอาจจะคิดว่าแบบ
<laughs>
<laughs> พี่ก้าวจะโกรธหนูไหมเนี่ย
เออ
อาจจะเป็นพี่ก้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะคิดว่าแต่พี่ก้าวเป็นผู้หญิงนะคะ
อืม จะมีไปไหนมาไหนกับหนุ่มๆสัก
โอ้โหไม่
งานสองงานบ้างแอบนั่งกินข้าวกับใครอะไรเงี้ย
ยากมากเลย ไม่มีเลยค่ะ ทุกวันนี้คือแบบพยายามตามหาอยู่เลยค่ะ
อืม
ว่า ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยค่ะ ก็ทำแต่งานอย่างเดียว
อืม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ก็ดีค่ะ ชีวิตก็ทำงานต่อไปค่ะ happy เลี้ยงครอบครัว
แล้วน้องใหม่สวยอย่างนี้มีคนเข้ามาจีบไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ แปลกไหมคะ
โอ้จริงเหรอ
เขาคงกลัวหนูอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็โอเคค่ะ
เหมือนข่าวลุงบอกว่าเป็นไฮโซเป็นหนุ่มไฮโซคือเนี่ย
นั่นไงก็หาตามหาอยู่ว่าใคร
เออ
ไม่มีแบบชะแวบมาบ้างเลยเหรอ
ไม่มีอะไรบ้าง
ไม่มีเลยแปลกใจมากเลยค่ะทำแต่งานมาค่ะ
อืม
แล้วก็เลยแบบ
อืม
หรือเขาอาจจะเข้ามาแต่เราไม่ได้เปิดใจไม่ได้สนใจเขาเอง
หรือว่า
ไม่มีที่เป็นแบบผู้ชายเข้ามาเลยอะ
อืมหรือว่าเขาสนใจ
งงมากมีแต่ผู้หญิงตอนเนี้ย มีแต่ผู้หญิงแล้วก็ที่เข้าข่ายมากที่สุดคือเป็นพี่ก้าวอะค่ะ
เออ
แต่มีแบบน้องเมฆจิรกิจอะไรเงี้ยเขาก็มาเม้นในทวีตที่เราบอกว่าโสดอะไร
ใครคะ
เมฆ นักแสดงแบบ
อ๋อเหรอคะเหรอคะ
อืมนักแสดงวัยรุ่นเลยนะ
เออ
อ๋อค่ะ ค่ะวันนี้ไม่ได้เห็นเลยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบมาจีบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรอก
ไม่มีใครจีบหนูเลยตอนนี้หนูคงต้องไปจีบคนอื่นก่อนหรือเปล่าหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันตอนนี้ แต่ตอนนี้ชีวิต happy นะคะ ก็คือทำงานก็7 วันก็อยู่กองถ่ายค่ะ
จริงๆกับเมฆเคยรู้จักกันบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ ไม่เลย
นี่มีคนกระซิบบอกเป็นทายาทคลองถมด้วย
<laughs> หาอยู่หาอยู่ คือวันนั้นที่ทวีตอย่างนั้นไปเพราะว่าแอบเห็นนะคะ แอบเห็นแบบแฟนคลับส่งมาให้ว่าแบบโห headline แบบเหมือนตัวใหญ่ๆเลยว่าแบบประกาศว่าเปิดตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็ งงแบบฮะ งงอะไรเงี้ยค่ะ ว่ามันไม่มีอะไรเงี้ย
จะมีทายาทคลองถมสักคนหนึ่งแบบว่าอยากบอกรักเราผ่านสื่อหรือเปล่าก็เลยให้สื่อช่วยลงให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบเลยจริงๆค่ะคืออยู่ในวงการนี้เจอเรื่องแบบเยอะมากเซอร์ไพรส์ใหม่ตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าการที่เราทวิตก็เหมือนแบบเปิดทางก่อนว่าตอนนี้เราโสดนะเข้ามาเถอะ
ไม่ทวีตประมาณว่าแบบ ประมาณแบบ ขำๆว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอมีแฟนแล้วเหรอยังไม่รู้ตัวเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละค่ะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ขำๆไปไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นค่ะ
ถ้ามีคนเข้ามาจริงๆใหม่จะเปิดใจไหม
เปิดใจค่ะ เปิดใจก็
อ๋อสเปคยังไง
ใหม่ไม่มีสเปคเลยค่ะใหม่ว่าดูกันที่แบบ
ใช่
นิสัยใจคอดูอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
พี่ก้าวสแกน
ก็
ฉันยืมมา
คือเวลาใหม่ว่าถ้าใหม่คุยกับใครก็ต้องช่วยกันดูอะไรเงี้ย ทั้งคุณแม่ทั้งพี่ก้าวก็ต้องช่วยกันดูอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราเอง ไม่เลยค่ะ ทุกวันนี้จะแบบ พยายามอยากให้ใหม่มีมากเลยค่ะ
น้องใหม่ค่ะเมื่อกี้มางานค่ะพี่เอก็อยู่ในงานเมื่อกี้ได้เจอพี่เอไหม
ใครคะ
พี่เอสุภาชัย
ไม่เจอเลยค่ะ ไม่เจอใครเลยเจอแต่พี่นิดค่ะ เจอแต่พี่นิดแล้วก็เข้าไปแสดงความยินดี เพราะว่าโพลิพัสก็ 22 ปีแล้ว
แอบเห็นพี่เอแวบๆไหมฮะน้องใหม่
ไม่เห็นเลยค่ะ
แต่
จับตามองว่าเหมือนกับว่ามาปะทะใกล้ๆกัน
อ๋อไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยใช่ค่ะเจอแต่พี่นิดเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเจอกันจังๆนี่น้องใหม่ กล้าทักทายพี่เขาไหม
ก็ไม่ได้เจอนะคะเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ถ้าสมมติเจอกันแล้วจะคุยกันไหมคะได้ว่าสวัสดีอะไรเงี้ย
สมมติ
ยังไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเพราะเมื่อกี้ไม่เจอใครเลยเจอแต่มุ่งหน้าเข้าไปหาพี่นิดเลยค่ะแล้วก็เจอพี่นัทมีเลียค่ะ
น้องใหม่เบื่อไหมคะคนจับตามอง
เอากับ
ไม่เบื่อเลยค่ะรู้สึกว่าจับตามองก็เป็นสิ่งที่ดีจะได้มีงานเข้ามาเยอะๆ มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดี
กับพี่นัทเมื่อกี้มีโอกาสถามเรื่องละครไหมฮะ
โอ้ยน่ารักมากไม่ได้ถามเรื่องละครเลยค่ะเมื่อกี้แบบรีบๆกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ กอดไม่รู้จะพูดอะไรก็คิดถึงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นัทยังยืนยันกับเราไหมฮะว่าโปรเจกต์ยังอยู่เหมือนเดิม
เมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่องละครเลยค่ะ
หลังจากมีข่าว
ก็อันนี้ทางพี่ก้าวจะคุยกับทางพี่นัทนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ